ครับผมนายอธิวัฒน์ ทุมพา นะครับเป็นประธาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโฮมฮักนะครับที่นี่คือสวนโฮมฮักนะครับสวนโฮมฮักอยู่บ้านเลขที่ 95 หมู่ 2 ตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ เราต้องทำในเรื่องของพื้นฐานก่อนคือ4ขั้นพื้นฐาน นะครับในเรื่องของพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น นะครับแล้วเรื่องหนี้สินเราจะทำยังไงเราถึงจะใช้หนี้ได้ พ่อบอกว่าต้องรู้จักการทำบัญชีครัวเรือนด้วย นะครับบัญชีครัวเรือนก็เรียนมาอย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มทำสะสมประสบการณ์ องค์ความรู้ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆองค์ความรู้ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะนี่คือจุดเริ่มต้นของผมที่ผมเข้าใจในเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะครับเรียนรู้มาปุ๊บก็มาปรับใช้ก็มาทำเป็น ปุ๋ยหมักเองนะ แล้วค่อยๆปลูกออกมาทีละนิดเริ่มต้นจาก เขาเรียกว่าระเบิดจากภายในสู่ข้างนอกก็ตรงไหนมันดีเราทำตรงนั้นก่อน พอทำเสร็จปุ๊บก็ปลูกค่อยๆปลูกขยายออกไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อย พอต้นไม้เราโตขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการสะสมในเรื่องของ อินทรีย์วัตถุ มากขึ้น จากนั้นเราก็ นำพวกมูลสัตว์มูลอะไรมาหมัก มาทำแล้วเก็บวัสดุที่มีอยู่ในชุมชน ผมก็จะไปเก็บมา แล้วมากองรวมหมักทิ้งไว้แล้วก็ไป ทำพื้นที่ทีละเล็ก เหมือนกับทำเริ่มจาก1ตารางเมตร นะครับ1ตารางเมตรให้มีกิน มีต้นกล้วยนะมีพริกนะมีมะเขือนะมีอะไรนะตรงเนี้ยพอมันรวมสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันดูแลรักษาง่ายแล้วขยับไปเป็นที่ละเมตรละเมตรละเมตรจนเห็นเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ยเป็นป่านะครับทีนี้เราก็จะมีทั้งป่าทั้งอะไรด้วยนะครับ
ซึ่งจากตรงนี้ของเรามีความสุขแล้วนะคะ เราก็ อยากแบ่งปันนะคะ เราก็ได้นำแบ่งปันผลผลิตที่เรามีในสวนเอาให้กับ ญาติกับพี่น้อง กับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็พอทุกคนเห็นว่าในพื้นที่ของเราทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนะคะ ก็เลยเกิดการมาศึกษาดูงานที่นี่ นะคะ จากนักเรียนจากชุมชน กลายเข้าสู่ในระดับอำเภอระดับจังหวัดและในระดับประเทศค่ะ ซึ่งท่านก็ได้เห็นว่าเราได้ปฏิบัติน้อมนำลงสู่การปฏิบัติจริง ก็เลยมาดูที่สถานที่ของเราแล้วเห็น คุณอธิวัฒน์นะคะได้ปฏิบัติตรงนี้ก็เลยได้เรียนเชิญคุณอธิวัฒน์ไปเป็นวิทยากรจิตอาสาในระดับเขตแล้วก็ ในระดับประเทศค่ะ
ก็ที่นี่นะครับเราก็ พัฒนาเรื่อยๆนะครับไม่ใช่เราทำอย่างไม่หยุดยั้งนะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็น ศูนย์เรียนรู้ที่หลายๆคนเข้ามาเรียนรู้ไม่ว่าทั้งภายในและต่างประเทศเข้ามาเรียนรู้ทำให้เราเนี่ยต้องเกิดการพัฒนาจนได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจนะครับมากที่สุดก็คือได้ไปเป็นวิทยากรระดับประเทศของ โครงการ Green School Camp นะครับซึ่งเป็นโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแล้วก็ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือสพฐ.นะครับซึ่งมีโครงการนี้เพื่อไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับครูทั่วประเทศนะครับทุกภาคเลยนะครับอันนี้เป็นรางวัลที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนานะฮะ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับอย่างยั่งยืนอันนี้ผมก็ได้รับรางวัลระดับประเทศด้วยนะครับซึ่งจะเป็นรางวัลราษฎรที่ได้รับองค์ความรู้จาก กรมอาชีวะนะครับกรมอาชีวะหรือวิไลนะครับวิไลอาชีพเนี่ยที่มาถ่ายทอดให้กับผมแล้วผมก็ได้ นำมาใช้มาปรับใช้แล้วก็ ถ่ายทอดสู่ชุมชนถ่ายทอดสู่โรงเรียนนะครับทำให้เขาเนี่ยเกิดมีอยู่มีกินจนผมได้รับรางวัลระดับประเทศของปี 65 นะครับปี 65 นะครับที่ผ่านมานะครับแล้วยังได้รับรางวัล ในเรื่องของเป็นครูบัญชีฟาร์มนะครับระดับภาค อีสานด้วยนะครับ ก็มาเร็วๆนี้นะครับมาหมาดๆนี้นะครับ ก็ยังมีอีกรางวัล เกษตรผสมผสานนะครับเกษตรผสมผสานที่จำได้เพราะมันหลายรางวัลจริงๆแล้วมีมากนะครับมีมากทั้งการประกวดข้าวทำนู่นทำนี่ซึ่งที่นี่มันเป็น เราใช้หลักการ BCG นะครับ BCG เข้ามาใช้ทำให้เกิดพื้นที่ของเราเป็นสีเขียวเขาเรียกพื้นที่สะอาดนะครับจนได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand นะฮะอยู่ที่นี่นะครับจนได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand ก็นี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจคือสิ่งที่เราอดทนนะครับและมีความเพียรที่จะสร้างมันขึ้นมานะทำให้เราภาคภูมิใจมากที่สุดเลยครับ